เอาละครับผมวันนี้เนี่ยผมต้องเรียกว่า เป็นความรู้สึกหลังเล่นดีกว่านะครับผมก็ไม่ได้มาจะมาแบบโอ้ลงลึกเจาะข้อมูลอะไรเยอะขนาดนั้นแล้วกันนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับผมก็อาจจะมีข้อมูลบางอย่างที่ เพื่อนๆอาจจะเอาไป adapt ปรับใช้กับตัวเอง หรืออาจจะฟังแล้วดูในความรู้สึกว่าเออมันน่าใช้หรืออะไรประมาณนี้จะได้ไปเปิดตัวละครมาใช้กัน หรือสำหรับใครนะครับที่มีความรู้นะฮะที่รายละเอียดที่มันลึกมากกว่าของผมเนี่ยก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาพูดคุยบอกกล่าวกันได้นะครับก่อนอื่นเลยนะครับขอเกริ่นไว้ก่อนเลยแล้วกันนะครับว่าตัวผมเองเนี่ยเป็นคนที่เล่น lNIKKE แบบ auto เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ถ้าไม่ได้เป็นด่านสกัดกั้นหรือเป็นฉากที่เป็นบอสตาม map ที่ทำให้เราต้องกดเองกด skill เองอะไรพวกเนี้ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมก็จะปล่อยยิงธรรมดานะครับไม่ได้เล็งเองขนาดนั้นอาจจะมีบ้างบางครั้งบางคราวที่เรามีความรู้สึกว่าอย่างตัวเลเซอร์ยิงเราทีเดียวตายหรือตัวที่มันกระโดด jump scare ใส่มาระเบิดตู้มตายอะไรประมาณนี้ก็จะไม่ค่อยได้เล็งสักเท่าไหร่นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสำหรับตัวผมเนี่ยคลาวเนี่ยเป็นตัวละครที่ ต้องบอกเลยว่าทำให้ชีวิตการใช้ชีวิตสาย auto ของผมเนี่ยมันสบายขึ้นนะฮะเพราะว่าตัวของเธอเองเนี่ยมี skill support ในหลากหลายรูปแบบมากๆเลยนะฮะที่ทำให้ทีมเราเนี่ยเก่งขึ้นนะครับทั้งยิงแรงขึ้นและก็ถึกขึ้นด้วยนั่นเองนะฮะ โอเคทีนี้เราก็มาดู mechanic ของ skill ของตัว คลาวก่อนสักนิดนึงแล้วกันนะครับผม ตัวของคลาวเองเนี่ย skill หนึ่งเนี่ยมันจะมี buff อยู่สองอย่างด้วยกัน buff แรกเนี่ยจะให้กับตัวละครที่กด skill burst ตัวละครที่กด skill burst ในรอบนั้นๆเนี่ยจะได้รับ buff Attack เพิ่มขึ้น หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะของ Attack ของผู้ร่ายก็คือถ้า buff เนี้ยมันจะแรงไม่แรงมันก็ขึ้นอยู่กับ Attack ของตัวของคลาวเองนะครับ แล้วก็ buff ที่สองเนี่ย buff Defense ให้กับตัวละครที่ไม่ได้กด skill burst ในรอบนั้นๆนะฮะ ตัวไหนที่ไม่ได้กด skill burst เนี่ยจะได้รับ buff Defense เพิ่มขึ้น สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของตัวของผู้ร่ายอีกเช่นเดียวกันนะครับผมซึ่งอันนี้มันก็ make sense อยู่นะครับผมก็อารมณ์ประมาณว่าอ่ะมึงโจมตีใช่ไหมเอา attack ไปสิมึงจะได้โจมตีแรงๆศัตรูจะได้ตายตัวนี้ไม่ได้โจมตีใช่ไหมยืนอยู่เฉยๆอ่ะเอา defense ไปป้องกันตัวเองไว้ก่อนมันจะได้ไม่ต้องตายจะได้ไปกด buff เอารอบหน้าอะไรประมาณนี้นะฮะ และแน่นอนว่าทั้งสอง buff เนี้ยมันจะได้การ reload เร็วขึ้นด้วยนะฮะทั้งสอง buff เลยนะครับผมซึ่งความเร็วในการ reload จะเพิ่มขึ้น สี่สิบสี่ วินาที และ buff อันนี้เนี่ยมันจะคงอยู่เป็นเวลา สิบห้า วินาที ส่วน skill ที่สองนะฮะผมจะทำงานก็ต่อเมื่อตัวของคลาวเองเนี่ยยิงกระสุนออกไปครบ สี่สิบสาม นัด buff ที่จะได้เนี่ยก็จะได้ buff เพิ่มเลือดนะครับผมเพิ่มเลือดนี่คือเพิ่มประสิทธิภาพเลือดนะครับก็คือการเด้งเลือดการฮิวเลือดอะไรพวกนี้มันจะทำให้ประสิทธิภาพเรื่องพวกนี้เพิ่มขึ้นไปนะครับผมซึ่งอันนี้มันสามารถ stack ได้สูงสุดถึง ยี่สิบ ครั้ง และก็ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลว่าต้องมารีบเปลี่ยน magazine ไหมต้องรีบยิงให้โดนก่อนไหมถ้ายิงไม่โดนเดี๋ยวเวลาไม่ทันเดี๋ยว stack ไม่เพิ่มอะไรงี้หรือเปล่าไม่ต้องครับระยะเวลาไม่มีจำกัดนะครับผมคุณยิงไปเรื่อยๆได้เลยนะฮะยิงไปเรื่อยๆ stack ไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆได้นะครับ อันเนี้ยไม่ต้องกลัวเรื่องระยะเวลาหมดนะครับผมและนอกจากนั้นเนี่ยพอ stack มันครบยี่สิบครั้งแล้วเนี่ย มันจะเปลี่ยน stack ตรงนั้นอะ มาเป็น buff อีก buff หนึ่งซึ่ง buff เนี้ยก็จะส่งผลกับตัวของคลาวคนเดียวนะครับผมก็คือมันจะทำให้ตัวของคลาวเป็นอมตะห้าวินาทีแล้วก็ดึงดูดศัตรูให้มาโจมตีตัวคลาวด้วย และนอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีการฟื้นฟูเลือดให้กับตัวคลาวเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวเลยนะฮะ เห็นแบบโอ้ยมันเพิ่มน้อยเพิ่มแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ มันอาจจะเพิ่มสักประมาณห้าวินาทีหรือเปล่าไม่ใช่นะครับทีเดียวครับผมเหมือนฮิวเป็นก้อนอะอย่างแบบตัวของราบันเชลเปิด ulti heal อะไรประมาณนั้นนะครับผมอันนี้ก็เหมือนกันจะฮิวแค่ครั้งเดียวนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมถ้ามันฮิวแรงมากกว่านี้มันก็จะอมตะเกินไปเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ประมาณนี้แหละฮะแน่นอนว่าความแรงเนี่ยก็จะอยู่ที่เลือดของตัวของคลาวเองด้วยนะครับผมและนอกจากนั้นพอ stack ครบหมดแล้วเนี่ยนอกจาก buff ให้กับตัวเองแล้วเนี่ยมันจะมี buff ให้กับทีมด้วยไอการ buff ให้กับทีมเนี่ยก็จะ buff damage การโจมตีนะครับเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาเจ็ดวินาทีนะฮะและแน่นอนครับผมผมไปคำนวณมาแล้วเรียบร้อยนะครับสี่สิบสามนัดจะได้หนึ่ง stack ใช่ไหม ทีเนี้ยกว่าจะครบยี่สิบ stack เนี่ยก็ยิงไปเลยครับแปดร้อยหกสิบนัด ก็คือสาม magazine อะนะครับคุณสาดไปเลยประมาณสาม magazine คุณ buff skill สองเนี่ยมันถึงจะทำงานนะฮะทีนี้ skill burst เนี่ยก็ได้ทั้งสร้างโล่แล้วก็เพิ่ม damage ในการโจมตีเหมือนกันนะฮะซึ่งการเพิ่ม damage ในการโจมตีของ skill burst เนี่ยก็จะอยู่ที่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็การสร้างโล่เนี่ยก็จะสร้างโล่ขึ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์ ของเลือด ของตัวคลาวเองนะฮะ และแน่นอนว่า buff ก็จะคงอยู่ สิบห้า วินาทีเหมือนกันนะครับผมและที่ผมชอบมากที่สุดเลยสำหรับ skill burst ของคลาวก็คือ cooldown แค่ ยี่สิบ วินาที และด้วย cooldown แค่ ยี่สิบ วินาทีของ skill burst ของคลาวเนี่ยนะฮะมันก็จะมากลบช่องโหว่ของทีมพริวกิมได้ทีนี้อย่างที่บอกไปตอนต้นนั่นแหละครับผมว่าตัวของผมเองเนี่ยเป็นคนที่เล่น NIKKE แบบ auto เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยด้วย skill buff ของคลาวเองเนี่ยมันค่อนข้างจะมีช่องโหว่น้อยลง ปกติแล้วเนี่ยเวลาเราเล่นตัวละครสายแท้งอ่ะมันก็จะมีเวลาป้องกันให้เราแค่ในช่วงที่เราเปิด burst ถูกไหมฮะแค่สิบวินาทีในการที่เข้า burst ในการสร้างโล่ทีเนี้ย บางทีเนี่ยช่องว่างมันเยอะเกินไป เวลาเราเปิด burst เราโจมตีศัตรูเราฆ่าไปหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะไม่ค่อยได้มีเวลามาโจมตีเราสักเท่าไหร่ แต่ในช่วงเวลาที่หมด burst ไปแล้ว บรรดาตัวทำ damage ของเราเนี่ยไม่มี damage ที่จะไปโจมตีไอ้ศัตรูแล้วเนี่ย มันก็จะมีโอกาสที่จะเป็นช่องว่างทำให้ศัตรูโจมตีเรามาได้ถูกไหมฮะ และไอ้ช่องว่างตรงนี้แหละที่ทำให้เราตายกันมาหลายครั้งแล้ว แต่ทีเนี้ยด้วยความที่ตัวของคลาวเนี่ย buff defense buff โล่อะไรต่างๆ นานาเนี่ยมันคงอยู่ สิบห้า วินาที เพราะงั้นแล้วเนี่ยแม้แต่ว่าจะมันจะหมด burst ไปแล้วเนี่ยมันก็ยังมีการ buff เพิ่มโล่เอ้ยมันก็ยังมี buff โล่ buff defense อะไรอยู่ มันก็จะมีโอกาสที่ทำให้ทีมเราเนี่ยตายได้น้อยลงนะฮะแล้วก็กำจัดศัตรูได้ได้ดีมากขึ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตามความรู้สึกของผมแล้วเนี่ยตัวของคลาวเนี่ยค่อนข้างจะสารพัดประโยชน์มาก แล้วก็กลบจุดด้อยของทีมพิลกริม เพราะว่าทีมพิลกริมเนี่ยมีช่องโหว่ตรง burst สองมานานมากแล้วนะฮะ เพราะว่าตัวพิลกริมแต่ละตัวละครเนี่ยค่อนข้างจะหนักไปทาง burst สาม แล้วก็ cooldown ของ skill burst เนี่ยส่วนใหญ่ก็ สี่สิบ วินาทีทั้งนั้นเลย แม้แต่โนอาเองที่อยู่ burst สองเนี่ย cooldown ก็ สี่สิบ วิเหมือนกัน ซึ่งแน่นอนว่าพอคลาวมาเนี่ยมันก็ทำให้ทีมพิลกิมเนี่ยมัน smooth มากขึ้น มันมีตัวละครที่มาคอยอุดช่องโหว่ใน burst สองเนี่ยได้ดีเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ แน่นอนว่าพอผมได้เอาตัวคลาวมาใช้เนี่ยมันก็ทำให้ทีมผมเนี่ยมันไปได้ไกลมากขึ้น ก็อย่างที่เห็นเนี่ยนะครับตัวละครคลาวของผมก็ยังไม่ได้อัพเต็มนะฮะ skill ก็ยังไม่ยังไปไม่ไกลมากนะฮะยังหกเจ็ดเจ็ดอยู่เลย นะฮะแล้วก็ชุดก็ยังไม่ได้บวกอะไรเยอะแยะมากมายนะครับผม ทีนี้ stat ในการบิวเนี่ยสาม status ด้วยกันที่ผมต้องการนะครับ ก็คือเลือดนั่นเองนะครับ เลือด Attack แล้วก็ป้องกัน ไอชุด Overload เองเนี่ย ที่ผมจะ random หาเลยเนี่ย ก็จะมีอยู่ สอง อันด้วยกันก็คือ Attack แล้วก็ ป้องกันนั่นเองนะครับ เพราะว่าป้องกันอ่ะผมจะเอาไป buff ให้กับตัวละคร เพราะว่า skill หนึ่งที่เราอย่างที่รู้กันว่า skill หนึ่งเนี่ยมันมี buff เพิ่ม Attack ก็ต้องขึ้นความแรงเนี่ยขึ้นอยู่กับความแรงของตัว คลาว ซึ่งเราก็ต้องหาตรงนี้ถูกไหมฮะไออย่างที่สองก็คือป้องกันไอป้องกันก็คือเหมือนกัน skill เอาไว้ใช้กับ skill buff skill หนึ่งก็คือยิ่ง ป้องกันเยอะเท่าไหร่ การ buff ป้องกันก็จะยิ่งเยอะมากแค่นั้นนะครับผมก็ใน Overload เนี่ยผมก็จะหาสอง stat เนี้ยเป็น เป็นหลักอย่างอื่นเนี่ยอะไรที่มันติดมาก็ได้หมดแหละสำหรับ stat ต่างๆนะครับ แต่ว่าก็อย่างที่บอกถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็จะอยากได้ Attack กับ Defense นำก่อนนั่นเองนะฮะ ส่วนใน option ที่สามเนี่ยจะติดอะไรก็ติดมาเถอะนะครับไม่ว่ากัน ส่วนเลือดเนี่ยเราอาจจะไปเอาจากคิ้วก็ได้นะครับผม เนี่ยไอ้ผมตอนนี้ผมก็ใส่คิ้วเพิ่มเลือดอยู่นะฮะเพื่อมันจะได้ไปทำให้เลือดของโล่ของเราเนี่ยมันเยอะขึ้นหรือเราอาจจะไปใส่คิ้วอย่างอื่นก็ได้แล้วแต่เราอยากจะเพิ่มอะไรนะฮะเพราะก็อย่างที่บอกว่าตัวของคลาวเนี่ยใช้ status ของตัวเองในการ buff ทั้งนั้นเลยก็อยู่ที่ว่าคุณอยากจะได้ buff attack แรงขึ้นคุณอยากจะได้ buff ป้องกันเยอะขึ้นหรือคุณอยากจะได้ buff ทำให้โล่ของคุณหนาขึ้นอยู่ที่คุณเลือกเลยนะครับก็ประมาณนี้แหละครับผมความรู้สึกของผมกับการที่ได้ตัวละครของคลาวมาใช้นะฮะก็อย่างที่บอกว่า มีดีที่สุดนะครับสำหรับตัวผมเองผมมีความรู้สึกว่าเออมันก็ดีแล้วล่ะที่มีนะฮะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะ support ทีมได้ดีมากๆนะครับโล่ก็หนาโอเคครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เล่นแล้วมีความรู้สึกยังไงหรือผมยัง ตกบกพร่องข้อมูลอะไรไปหรือบรรดาเพื่อนๆคนไหนอยากจะมีอะไรแนะนำนะครับผมก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้แนะนำมากันได้เลยนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับผมที่เข้ามารับชมนะฮะไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์หรือการคอมเมนต์นะครับผมก็ต้องขอบคุณเอาไว้ด้วยนะฮะแล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง ซี เอ Story นะครับผมก็ฝากช่องของเราเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ